มาก่อนเรื่องเลยนะ
วันนี้มาทำงานนะครับ ผมมาสาธิตวิธีการทอดขนุนขนุนทอดนะครับผมจาก
มามาหลังฝนตกนะคะฝนหยุดปั๊บมาเลยนะคะ แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นพี่ต้นอนุรักษ์แล้วนะคะเพราะว่าพี่บีจะไม่อยู่นะคะขออนุญาตหายไปสองวันแล้วกันให้พี่ต้นมาแทนนะคะ
อ่างเก็บน้ำห้วยวังเต็นอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับโครงการชลประทานประจวบคีรีขันธ์นะครับ แล้วก็เอาของเนี่ยมาแจกให้กับประชาชนผู้ผ่านไปผ่านมาด้วยนะครับ
ช่วยดูแลหน่อยยังสุขภาพไม่เต็มร้อยนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ขอโต๊ะสักตัวให้พี่เขานั่งพูดแล้วกันนะคะถ้าเป็นทีมงานของธกสฟังอยู่ก็เตรียมโต๊ะให้พี่ต้นนั่งสักตัวหนึ่งนะคะ
นี่นะครับบรรยากาศของบูธนะครับ นะครับแล้วทีมงานนะครับกำลังแพ็ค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  ขนุนทอดนะครับ ใส่ถุงอยู่นะครับ
แต่ก็มาชมได้นะคะมีแจกด้วยนะคะเดินก็มาชมค่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะอาจจะไม่ได้ถามคำถามแต่ว่าถ้าเห็นใครหล่อใครสวยเราจะใจง่ายแจกทันทีเหมือนกัน
ผมแล้วอยู่ที่งานกาชาด ไม่ใช่งานกาชาด งานของดีเมืองประจวบคีรีขันธ์นะครับผมนะครับ มหัศจรรย์ ของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ผมแล้วถ้าใครผ่านไปผ่านมานะครับ
นี่ใส่แล้วนะคะ
ผมของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับมาเที่ยวชิม
อันนี้เขาใส่หรือว่าลูกไม้เล่นเนาะนะคะดูมาดูเลยค่ะนี่นะคะเหลืออีกถ้านับคืนนี้ด้วยก็สามคืนเท่านั้นเองนะคะพุธพฤหัสศุกร์สามคืนนะคะ
กันได้นะครับ
มาร่วมสนุกกันได้นะคะ
ตอนนี้นะครับตอนนี้ผมแวบนะครับ มาถ่ายวิธีการสไลด์ขนุนเพื่อเอาไปทอดอีกครั้งนะครับ ไปลง YouTube ด้วยนะครับ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วทำไมเขาทำทำด้วยความชำนาญจังเลยอะครับ ทำวันละสี่สิบกิโลใช่ไหม
ใช่
สี่สิบกิโลเนี่ยสี่สิบกิโลขนุนหรือว่าลูกใหญ่หรือว่าสี่สิบกิโลยังไงครับ
สี่สิบกิโลคือทอดแล้วแงะแล้วแล้วชั่งได้สี่สิบกิโล
แห้งแล้วสี่สิบกิโลแสดงว่าตอนที่เป็นขนุนเป็นลูกประมาณกี่ลูกครับต่อวัน
มันประมาณเกือบเกือบร้อยโลอะครับถ้าเป็นลูกอะนะครับ
เกือบเกือบร้อยโลนะครับ ประมาณเกือบเกือบร้อยกิโลต่อวันนะครับ ผมที่ทำมานะครับ อืมทำด้วยความชำนาญด้วยนะครับ ผมแล้วอยากถามว่าขนุนอันเนี้ยตอนเนี้ย มันชิมได้ไหมครับ ตอนนี้ถ้าขนุนดิบๆแบบนี้มันชิมได้ไหม
ถามว่าชิมได้ไหมมันก็ชิมได้นะครับแต่รสชาติมันจะไม่แบบ พิเศษพิเศษอะ
อ๋อชิมได้แต่รสชาติมันจะไม่พิเศษนะครับ อืม
ไปกินกินสดเออไปกินสด
ต้องกิน ต้องต้องประมาณหกสิบแต้ม
อ๋อ
อ่าแต่นี่ลูกนี้ถ้าไปหวานคน
ครับ
ทานไม่ได้
อ๋อ
ความหวานไม่ได้
ลูกนี้ความหวานไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
เพราะอะไรคะ
แปดสิบแปดสิบตัดมาทอดครับตัดมาทอด
อ๋อความหวานไม่ได้เลยต้องเอามาทอดนะคะ
อันนี้
เอามาแปรรูปแทน
อ่าถ้าตัดทอดคือต้องตัดตอนนี้
อย่างเงี้ย หนึ่งแต้ม
อันนี้เขาเรียกแต้มค่ะ
อ่า
ต้องสองแต้มแต่ถ้าเรากินสุกธรรมดาต้องเจ็ดหรือแปดแต้ม
แต้ม
คนประเทศจีนไม่ได้กินของแก่เปียกเพราะว่ามันเดินทางไกลเจ็ดวันยังไม่ถึงอย่างนี้ก็ประมาณสามแต้มเนื้อยังภายนอก
ใช่ค่ะ ถ้าจะส่งไปจีนต้องสามแต้มนะคะไม่งั้นเดี๋ยวเดินทางไปใช้เวลาระยะเวลานานมันเน่าก่อนนะคะ
เดือนเดือน
ค่ะเขาบอกว่าอันนี้เป็นภูมิปัญญาของชาวสวนนะคะที่เขาสามารถจะเดินไปแล้วชี้ได้เลยลูกไหนแก่ลูกไหนอ่อนนะคะ
เชิญชิมฟรีนะครับเชิญชิมฟรี ชิมฟรีได้เลยนะครับ เชิญครับ
นะคะมาแล้วเนี่ยได้ความรู้นะคะ
เขาบอกว่าสูตรนี้ปาปริก้าเขาบอกว่าเขาจดลิขสิทธิ์แล้ว
แล้วก็อร่อยจริงๆลองมาชิมได้เลยนะคะทอดได้อร่อยมากเลยนะคะ
อันนี้ปาปริก้าพี่
ค่ะ เป็นขนุนทอดกรอบนะคะที่
มันจะดำขึ้นมา
เนี่ยเขาเรียกแต้มนะคะ
อ่าแต่เราถ้าหากว่าสมมติว่า ต้องถ้าหากว่าตัดประเทศจีนประมาณต้องห้า รอบจะต้องมีห้าแต้มแต่ถ้าตัดกินประเทศไทยขึ้นไปกินของหวานจ้ะ
กี่แต้มคะ
ต้องประมาณเจ็ดแปดขึ้น
เจ็ดแปดแต้มถ้ากินกินวันนี้กินพรุ่งนี้อะไรเงี้ย
อ่า ครับ
ตัดแล้วควรจะกี่วันทิ้งไว้กี่วันถึงจะทานได้ถึงจะอร่อย
ถ้าถ้าหากว่าให้ผมตัด สองคืนกินได้เลย อ่าเพราะว่าเราจะตัดแกงแล้วเอาไปฝากทั่วฝากอะไรถือว่ามันมันอีกอย่าง
อ๋อ คือ คือเจ็ดแปดแต้มแล้วแล้วเอาไว้สองคืน
โดยที่ว่าไม่ต้องจิ้มยาไม่ต้องอะไร
อืมนะคะ
ถามว่ากินปลอดภัยไหม ผมเป็นเกษตรกร ผมกินได้ ลูกค้าต้องกินได้ปลอด
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าปลอดสารพิษเลยแต่ปลอดภัยอ่า
ปลอดภัย
ปลอดภัย
ค่ะ
ผมฉีดยา หนึ่งครั้ง อีกสิบห้าวันถึงจะไปตัดผลผลิต
ก็ไอ้นั่นพอดีสไลด์พอดี
ครับอ่าอ่าอ่า
ค่ะก็คือใช้ยาแต่ว่าดูระยะเวลาในการที่ยาจะหมด
ครับ
หมดพิษหมดภัยต่อคนนะคะ
ถึงถึงจะตัดผลผลิตเพราะว่ามันต้อง control ต้อง control เมื่อเราตัดวันนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอลูกอีกวันเราก็ฉีดยา
ค่ะ
ผลิตอีกสิบห้าวันเราจะตัดใหม่
อ๋อ
อ่า
นะต้องได้ระยะเวลา
ต้องใส่ใจถึงที่ว่ากับของที่กินด้วย
ค่ะ ก็คือใช้ สารเคมีอย่างปลอดภัยนะคะไม่ได้ถึงกับขนาดว่าไม่ใช้เลยแต่ว่าใช้อย่างปลอดภัยนะคะ
ปลอดภัยแล้วก็ผมเป็นคนหนึ่งที่ ใช้เคมีน้อย
น้อยมาก
แล้วก็เป็นชีวภาพ
อืมก็
ฟังออกเม็ดออกนะ
เข้าคล้ายๆว่ามีแนวบอก เข้า
อ๋อแล้วสไลด์อีกทีหนึ่ง
ค่ะ
เป็นทฤษฎีใหม่ด้วย
อันนี้เอาฟังเอาเม็ดออกแล้ว
ตอนนี้เอาเม็ดออกแล้วนะคะ
ออกด้วยฟังออกด้วยนะ
อ่า
ทั้งฟังทั้งเมล็ดนะอ่าต่อไปขั้นตอนก็จะเป็นการสไลด์
อ่าเดี๋ยวก็จะใส่ใส่ใส่ให้ออกมาทอดได้เลย
ครับ
อ่า
ค่ะเดี๋ยวรอดูการใสนะคะใส
การ
ให้มันบางเหมาะสำหรับการทอด
การใส่นี่
อ๋อนี่เขาออก